ครับ สวัสดีครับ ผมนายภูดิตยุทธพันธ์นะครับ หรือครูต้อมนะครับ ก็สอนอยู่ในระดับชั้นม.1 2 3 นะครับ ในสาขาวิชาสังคมศึกษานะครับ โรงเรียนอบจ.บ้านจองคำครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับวิถีปฏิบัติของโรงเรียนอบจ.บ้านจองคำนะครับ เริ่มอย่างตอนเช้าเลยนะครับ ประมาณสัก 7:30เนี่ยเด็กๆก็จะเริ่มมาโรงเรียนแล้วนะครับ วิถีหนึ่งที่เด็กจะเริ่มทำก็คือการ เก็บขยะในโรงเรียน ซึ่งเป็นการปรับสภาพจิตใจของเด็ก ให้เด็กเห็นคุณค่าของส่วนรวม ไม่เห็นในเรื่องของแนวคิดลบของส่วนตนนะครับ ทีนี้พอถึงประมาณสัก 8 โมงเช้านะครับ เด็กๆก็จะเริ่มนะครับมาเข้าแถวเคารพธงชาตินะครับ ซึ่งเป็นเคารพสถาบันชาตินะครับ ศาสนาและก็พระมหากษัตริย์ หลังจากนั้นแล้วนะครับ ก็จะมีครูประจำวันนะครับ มาให้ความรู้ไม่เกิน 5 นาทีครับผม หลังจากนั้นก็จะมีการปล่อยแถวไปนะครับ ไปแต่ละห้องแต่ละชั้น ซึ่งก็จะมีกิจกรรมนะครับในเชิงบวกที่เรารู้จักกันกิจกรรมแรกว่าก็คือกิจกรรมจิตศึกษานะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เน้นในเรื่องของการพัฒนาทางด้านจิตใจของเด็ก แล้วก็พัฒนาในเรื่องของอารมณ์นะครับ ซึ่งแต่ละวันเนี่ยเราไม่ทราบเลยว่าเด็กเนี่ยมาโรงเรียนในแต่ละวันเนี่ยเขามีอารมณ์หรือเขาเจอสถานการณ์ปัญหาอะไรบ้าง ครูเป็นตัวสำคัญเลยที่จะเชื่อมโยงสภาพจิตใจของเด็กให้กลับมาอยู่ในสถานะของตนเองให้ได้ ซึ่งกิจกรรมของจิตศึกษาเนี่ยมันจะมีอยู่ 3 ขั้นตอนหลักๆครับ 1 ก็คือขั้นชงครับ ครูจะมีการนำอุปกรณ์หรือสื่อต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นวิดีทัศน์วิดีโอ หรือเป็นอุปกรณ์ต่างๆ ที่อยู่ในรอบๆโรงเรียนเนี่ยนำมาใช้กันในการปรับสภาพจิตได้นะครับ2ครับคือการเชื่อมนะครับก็คือครูก็จะอุปกรณ์นี่แหละมาเชื่อมโยงว่า เด็กเห็นอะไร เด็กรู้สึกอย่างไร เด็กเข้าใจในสิ่งที่เห็นอย่างไรบ้าง สุดท้ายแล้วนะครับ อุปกรณ์ที่เด็กเห็นหรือสื่อที่เด็กเห็นเนี่ยนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเด็กได้อย่างไรบ้าง ซึ่งเด็กก็จะมีการถ่ายทอดความคิดออกมา และเด็กที่อยู่ด้วยกันเนี่ยจะไม่ตัดสินความคิดของเด็กว่าเฮ้ยความคิดนั้นอ่ะดีหรือไม่ดีอย่างไร แต่เราจะเปลี่ยนเป็นการเคารพความคิดของเด็กมากกว่าว่า ที่เพื่อนได้สะท้อนออกมาเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้าง และครูเองก็จะได้รู้สึกว่าเฮ้ยในวันนี้เด็กอ่ะรู้สึกอย่างไรกับกิจกรรมที่ทำบ้าง เป็นการปรับสภาพจิตก่อนที่จะขึ้นเรียนในคาบต่อๆไปครับผม หลังจากนั้นเวลา 9 นาฬิกานะครับก็จะเป็นการเข้าสู่เรียนคาบแรก ซึ่งก่อนหน้านี้คุณครูเขาก็มีการปรับสภาพจิตเรียบร้อยแล้ว เด็กก็จะเริ่มเรียน ซึ่งฐานการเรียนของเด็กๆโรงเรียนบ้านจองคำเนี่ยจะเป็นการเรียนแบบ PBL หรือ Problem Based Learning นะครับซึ่งใช้ ปัญหาในการเป็นฐานในการเรียนรู้นะครับก็แต่ระดับชั้นก็จะมีเนื้อหาที่แตกต่างกัน แต่เนื้อหานั้นสามารถเชื่อมโยงได้หลากหลายสาระมากนะครับซึ่งครูและเด็กจะเป็นคนคิดค้นเนื้อหานั้นๆเอง โดยการถามว่าเด็กได้เรียนรู้อะไรบ้างแล้ว และเด็กอยากเรียนรู้อะไร หลังจากนั้นฐานตรงนี้แหละจะเป็นความรู้ที่เด็กจะนำไปเรียนต่อในคาบต่อๆไปครับผม ซึ่งครูแต่ละสาระก็ต้องมาเชื่อมโยงกันและพูดคุยกัน เพื่อทำให้ฐานปัญหานั้นๆที่เด็กได้เรียนเนี่ย สามารถทะลุเป้าหมายของเด็กที่ต้องการได้ทันทีครับ ซึ่งการเรียนการสอนของ โรงเรียนบ้านจองคำเดี๋ยวนี้เนี่ยมีการ ปรับนวัตกรรมใหม่ แล้วก็มีสื่อเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามามากมาย เช่น เดี๋ยวที่เราจะได้เห็นก็คือเกี่ยวกับเรื่องหน้าจออัจฉริยะนะครับ เดี๋ยวนี้เป็นสื่อที่ เด็กสามารถเข้าถึงได้ครูสามารถเข้าถึงได้ แล้วก็ใช้ง่าย แล้วก็เป็นสื่อที่ทำให้เด็กเนี่ยได้เข้าทันเทคโนโลยีได้เร็วมากเลยนะครับ ดีกว่าสื่อในครั้งก่อนๆทำให้เด็กได้เรียนรู้เร็ว แล้วสามารถแก้ปัญหาได้เร็วครับผม หลังจากนั้นในช่วง ประมาณสัก 11:45 น.ก็จะเป็นช่วงพักของเด็กๆนะครับ ก็เด็กก็จะได้รับประทานอาหารได้พักร่างกาย หลังจากนั้นเวลา 12:15 น.คุณครูครับก็และเด็กๆก็จะมารวมตัวกันที่ห้องอีกที เพื่อทำการ body scan ร่างกาย ซึ่งเป็นกิจกรรมปรับสภาพของเด็กอีก เด็กได้เรียนมาแล้วเหนื่อย รู้สึกเหนื่อย รู้สึกล้าจากร่างกายนะครับ ครูก็จะนำเด็กเนี่ยมาทำกิจกรรมผ่อนคลาย body scan ร่างกายเหมือนสแกนร่างกายแบบที่มันเหนื่อยล้าออกไป แล้วก็ทำการขอบคุณร่างกายว่าเฮ้ยในวันนี้ร่างกายเราได้ช่วยอะไรของตัวเราบ้างนะครับ แล้วทำให้เด็กเนี่ยได้เห็นคุณค่าของร่างกายว่าในแต่ละวันเนี่ยได้ใช้อะไรบ้างในชีวิตประจำวัน และในระหว่างที่พักเนี่ยเด็กก็จะได้เสริมในเรื่องของเชิงบวกเข้าไปนะครับ เป็นการปรับให้เด็กได้เห็นคุณค่าของทางบวกนะครับ และประมาณ 13 นาฬิกาก็จะเข้าสู่ในเรื่องของการเรียนการสอนต่อในภาคบ่ายนะครับ เด็กๆก็จะแยกกันไปเรียนตามสาระของเด็กนะครับ จนถึงเวลา 15:45 น.ครับ เด็กก็จะมาเจอครูอีกครั้งหนึ่งในช่วงห้องสุดท้ายก็คือทำการ AAR ครับ เป็นการ สอบถามเด็กว่าในวันนี้เด็ก รู้สึกชอบอะไรบ้างในวันนี้ รู้สึกไม่ชอบอะไรบ้าง อารมณ์ในวันนี้ของเด็กเป็นยังไงนะครับ เป็นการที่ทำให้เด็กเนี่ยกับครูเนี่ยได้สานสัมพันธ์กันว่าเฮ้ยวันนี้เด็กอาจจะไม่ชอบในสิ่งที่เรียนในวันนี้นะเฮ้ยต้องปรับในวันนี้นะเพื่อทำให้ ในวันนี้เนี่ย ได้รู้ปัญหาและแก้ปัญหาต่อไปทำให้วันพรุ่งนี้นะครับได้เริ่มใหม่แล้วก็ทำให้เด็กได้มีความสุขกับการเรียนต่อไปครับผมเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับก็จะให้พี่ๆของโรงเรียนอบจ.บ้านจองคำในระดับชั้นมัธยมนะครับพาไปชมการเรียนการสอนของแต่ละสาระวิชาว่าการเรียนการสอนแต่ละวันของโรงเรียนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อเด็กชายประพลบุญปราบครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิรศิริบุญญาค่ะ วันนี้พวกเราสองคนจะพาไปดูการจัดการเรียนการสอนของระดับชั้นมัธยมต้นของโรงเรียนอบจ.บ้านจองคำค่ะ
ครับ ก็วันนี้จะพาไปดูวิชาแรกนะครับเป็นวิชาภาษาไทยนะครับขอเชิญขึ้นไปทางนี้เลยนะครับ ห้องนี้นะครับเป็นห้องเกี่ยวกับห้องภาษาไทยนะครับ ก็ห้องนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการสอนภาษาไทยเกี่ยวกับวรรณกรรมนะครับ ก็คุณครูสอนประจำชั้นอยู่กับคุณครูวลัยลักษณ์ผาสุธีระโชตินะครับ ก็ขอให้ไป ศึกษาได้
ค่ะเด็กๆอ่ะ สวัสดีค่ะ
ทั้งหมดเตรียมนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะต่อภาพที่แล้วเลยนะคะ ที่เราพูดถึงเรื่องของ อะไรนะ ก่อนที่เราจะผันวรรณยุกต์ได้ถูกต้องเนี่ย
อักษรต่ำครับ สูงครับ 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 สูงครับ
ขอตัวแทนสักคนหนึ่งซิว่ามาสรุปเรื่องของอะไรดีอ่ะ เดี๋ยวให้พี่อ้ำมาต่อ พี่อ้ำค่ะ ต่อเป็น อักษรสามหมู่สูงกลางต่ำมีไว้เพื่ออะไรคะ มีไว้เพื่ออะไรคะ
วรรณยุกต์ถูกต้อง
ผันวรรณยุกต์จะได้ถูกต้อง มีอักษรอะไรบ้างคะ
สูงกลาง
มีไว้เพื่อที่จะ อักษรสูงกับอักษร เวลาเขียนและ ต่ำเอาละทีนี้เรามาทดสอบกัน อักษรกลางค่ะ เชิญพี่ฟิวค่ะ พอแล้วค่ะ ให้เพื่อนได้เขียนบ้าง ตัวอะไรคะ ตัวจัตวาเสียงจัตวา
อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ครูประจำวิชาคือครูวิภารัตน์พิทักษ์เสรีค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะเรียนเรื่องเกี่ยวกับอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวค่ะ ครูคณิตศาสตร์จะสอนตั้งแต่ชั้นม.1 ถึงม.3 ค่ะ ขอเข้าไปดูข้างในได้เลยค่ะ
เดียวนะคะ ขั้นตอนที่ 1 เราจะต้องมีการ วิเคราะห์โจทย์ปัญหาเพื่อกำหนดว่าโจทย์เนี่ยให้อะไรเรามาใช่ไหมคะ และให้หาอะไร ในขั้นตอนที่2เนี่ยจะต้องกำหนดตัวแปรแทนสิ่งที่โจทย์ให้หา และแทนแล้วขั้นตอนที่ 3 เราจะเขียนอสมการเพื่อกำหนดเงื่อนไขในโจทย์นะคะ นั่นหมายความว่าเราจะต้อง อ่านโจทย์เสร็จแล้วกำหนดตัวแปรเสร็จแล้วเราก็จะมากำหนดเงื่อนไข ขั้นตอนที่ 4 เมื่อเรากำหนดเงื่อนไขอสมการเสร็จแล้วเราก็จะทำการแก้อสมการนะคะ ขั้นตอนที่ 5 คือตรวจสอบออกมาเขียนดูซิ โจทย์ตรงนี้ เมื่อวานที่ครูกำหนดโจทย์ให้นะคะ จะเป็นโจทย์ข้อที่ 2 เนาะมาวินอ่านหนังสือเล่ม 1 วันแรกนะคะ รวม 2 วันอ่านได้มากกว่าครึ่งเล่ม จงหาว่าหนังสือเล่มนี้มีจำนวนหน้าอย่างมากกี่หน้า เดี๋ยวคุณครูขอตัวแทนเนาะออกมาเขียนอสมการตรงนี้ เนื่องจากว่าเมื่อวานเราได้ให้เพื่อนสักนิดนึงว่าเราจะกำหนดตัวแปร x ตรงนี้ ตอนนี้นะคะมาวินอ่านหนังสือได้เล่ม 1 ตรงนี้จะกำหนดเป็น เราจะกำหนดตรงนี้เป็นตัวแปร x ใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นหนังสือเล่ม 1 ก็คือเราไม่รู้ว่าหนังสือเล่มนั้น วันแรกอ่านหนังสือได้เศษ2ส่วน5ของเล่มนะคะพี่ยามก็จะเขียนได้ว่าเศษ2ส่วน 5x นั่นหมายความว่าวันแรกเราอ่านได้เศษ2ส่วน5หน้าของเล่มตัวนี้เราไม่รู้เรากำหนดให้เป็นตัวแปร x ต่อไปเลยค่ะ คืออสมการที่เราได้นะคะ เราลองดูซิเศษ2ส่วน 5x ทางด้านนั้นก็จะเหลือเท่าไหร่คะ2ส่วน 5x บวกอยู่ใช่ไหมคะ เราจะต้องกำจัดเศษ1ส่วน 2x โดยการ
เศษสอง
ใช้สมบัติการบวกนะคะ การบวกโดยการบวกด้วยลบเศษ1ส่วน 2x ทั้งสองข้างของอสมการเนาะ
เราบอกว่า
ครับห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องเกี่ยวกับ
เราทำอะไรอยู่แล้วก็
วิชาภาษาอังกฤษนะครับ
สิ่งนั้นกำลังเกิดขึ้น
ก็
ดูนะคะ
สอนตั้งแต่ชั้นม .1 ถึงม .3 นะครับก็คุณครูประจำชั้นที่สอนภาษาอังกฤษก็คือคุณครูสิริพร
สิ่งนั้นกำลังเกิดขึ้นในขณะที่ อะไร ผู้พูดกำลังพูด
สมศักดิ์นะครับ
อย่างเช่นตอนนี้
ก็เชิญเข้าไป
ครูพูดว่าอะไรเอ่ย
รับชมได้ข้างในเลยนะครับ
ครู and her mom เป็นใครเอ่ย ลูซี่แล้วก็แม่เนี่ย are sitting are sitting เขาทำไมเอ่ย เขานั่งหรือเขากำลังนั่ง เขากำลังนั่ง on the sofa ใช่ไม่ใช่ ลูซี่แล้วก็แม่ของเธอกำลังนั่งอยู่บนโซฟาต่อไป Lucy is playing with her doll ลูซี่คนไหนคะ คนนี้ใช่ไหมกำลังเล่นตุ๊กตาอยู่กับเล่นอยู่กับตุ๊กตา แล้วก็อีกคนหนึ่งชื่อว่า โอเลอยู่บนพื้นสังเกตว่าสีแดงๆที่หน้าตามันป้ายๆมาแบบนี้คือกริยาที่กำลัง ตรงนี้เขาเป็น are เพราะเนื่องจากว่าประธานในประโยคนี้มีกี่มีสองคนใช่ไหมคะพอมีสองคนปุ๊บ verb to be ที่ใช้ก็ต้องเป็น are แล้วก็เติม ing แต่โอเคครูให้คำว่า พวกเรากำลังเรียนหนังสืออยู่เราก็จะขึ้นประโยคเขาว่าอะไร We we อะไรอีก we ตามด้วย is am are ประธานเป็น we ก็เลยใช้ are we are studying ใช่ไหม studying วิชาอะไรเอ่ย English สมมติเป็นแบบนี้ ประกอบด้วยเห็นไหม ประธาน ประธานเป็นใครประธานเป็นใคร we ตรงนี้เขาทำหน้าที่เป็น subject ของประโยคแล้วตรงนี้เป็น verb to be ซึ่งมี is am are แล้วก็บวกกริยาที่เติมอะไรเข้าไปลูก ing อันนี้คือประโยคที่บอกว่าตอนนี้เกิดขึ้นและกำลังเกิดขึ้นในสิ่งที่ครูกำลังพูดใช่ไม่ใช่ตอนนี้พวกเรากำลัง
อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องสุดท้ายแล้วค่ะ เกี่ยวกับห้องวิทยาศาสตร์นะคะครูประจำวิชาก็คือนางเหมือนฝันมีทรัพย์ค่ะครูจะสอนตั้งแต่มัธยมม.1 ถึงม.3 ค่ะขอเชิญเข้าไปรับชมข้างในได้เลยค่ะ
นักเรียน เรื่องคราวที่แล้วเนี่ยครูสอนเกี่ยวกับเรื่องพันธุกรรมเดี๋ยวเราไปฟังดูนะคะ
ของนักเรียนว่านักเรียนเนี่ยมองเห็นใครบ้าง นักเรียนบางคนอาจจะมองเห็น พ่อแม่ ที่
ตัวแทนสองคนผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคนนะคะ มาลูกหวานเหมือนพ่อกับแม่แล้วสิ่งที่ดูเหมือนพ่อกับแม่เขียนลงไปมีอะไรบ้างคะ มีอะไรที่เหมือนพ่อกับแม่ ต้องเขียนทีละคนแล้วก็ให้ตามมาก่อน เอาสักสามอย่างที่ดูเขียนบ้าง อะไรอีกที่ตาบาอะไรให้ก่อน
พ่อกับแม่นะคะก็คือมีตาโตค่ะแล้วก็มี ตัวเตี้ยค่ะแล้วก็ผิวขาวค่ะ
พี่ดิว
ก็ตัวสูง
ตัวสูง เดี๋ยวครูจะทำเอาตรงนี้เพื่อนไหนกับแม่ แล้วครูขออีกสองคน อะไรที่ลูกเหมือนปู่กับย่าหรือตากับยาย มาสองคน อาจจะเป็นไม่ใช่ลักษณะวงรีเป็นลักษณะวงกลมบางอย่างครูจะบอกว่าเป็นการทบทวนที่ว่าบางอย่างถ้าเราไม่เหมือนพ่อกับแม่เราจะเหมือนใครลูก ลักษณะทางพันธุกรรมบางอย่างไม่เหมือนพ่อกับแม่แต่จะไปปรากฏที่ลูกหลานซึ่งเหมือนตากับ ยายเรามาดู ต่อนะจ๊ะนี่พ่อแม่คู่ไหน คู่ของใคร คนที่สองใช่ไหมเป็นลูกของแม่คนนี้ลูกสังเกตจากอะไรคะ
สีผม
หนึ่งสีผมสองตา
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับการเยี่ยมชมการศึกษาของโรงเรียนอบจ.บ้านจองคำครับ
สำหรับผู้ปกครองท่านใดนะคะที่อยากให้บุตรหลานนะคะมาเรียนที่โรงเรียนอบจ.บ้านจองคำนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่ห้องธุรการโรงเรียนอบจ.บ้านจองคำได้เลยค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ก็พวกเราสองคนก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสิ่งที่อยากจะฝากถึงผู้ปกครองหลังจากเด็กกลับบ้านไปเนี่ยก็คืออย่างที่ผมบอกว่าการ AR เนี่ยทำให้ครูเนี่ยเห็นในปัญหาของเด็กว่าในแต่ละวันเนี่ยเด็กชอบหรือไม่ชอบอะไร สิ่งหนึ่งที่อาจจะฝากไปก็คือเด็กครับจะมีสมุดจดการบ้านในแต่ละวันเลย ว่าวันนี้เด็กได้งานหรือการบ้านอะไรจากโรงเรียนไปบ้าง ก็คืออยากให้ ผู้ปกครองเนี่ยได้สอบถามเด็กนะครับ ว่าวันนี้เด็กได้เรียนอะไรและมีงานอะไรบ้าง แล้วเด็กรู้สึกยังไง เป็นการช่วยครู อีกทางหนึ่งครับที่จะทำให้เด็กเนี่ยได้เห็นคุณค่าของการเรียน และสนใจการเรียนมากขึ้น เพราะเดี๋ยวนี้การศึกษาเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ ทางโรงเรียนก็พยายามที่จะปรับ และทำให้เด็กเนี่ยได้สนใจและเห็นคุณค่าของการเรียน ผู้ปกครองก็เป็นส่วนพื้นฐานสำคัญ หรือนักครอบครัวสำคัญมาก ที่จะทำให้เด็กสนใจในการเรียน แล้วก็อยากมาเรียนในทุกๆวันนะครับยังไงก็ฝากถึงผู้ปกครองในเรื่องตรงนี้ด้วยครับ